หลายคนเคยถามว่ารถไม่เสียต้องซ่อมด้วยเหรอ เช็คก่อนประหยัดกว่าที่โตโยต้ากรุงไทยสาขาเกษตรของเรา มีทีมงานพร้อมดูแล ขับสบายใจไม่ต้องลุ้นกลางทางครับ
สวัสดีครับ ผมปรัชญาครับ เป็นเจ้าหน้าที่ด้านงานบริการของ Toyota กรุงไทยสาขาเกษตรครับ ผมจะคอยดูแลแนะนำแก้ไขปัญหางานซ่อมให้ลูกค้าเพื่อแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดครับ
ผมช่างผู้เชี่ยวชาญโตโยต้ากรุงไทยสาขาเกษตร เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพราะความปลอดภัยของลูกค้าคือสิ่งสำคัญที่สุด
ทีมอะไร พร้อม
คำถามยอดฮิตผ้าเบรกแท้กับผ้าเบรกเทียมต่างกันอย่างไร ของแท้จะพอดีเป๊ะอายุการใช้งานนานมีเสียงเบา ส่วนของเทียมอาจจะใส่ไม่พอดี มีเสียงดังเสี่ยงอันตราย เลือกใช้ของโตโยต้าแท้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
หลายท่านยังไม่รู้ว่าเราดูแลทุกจุดตั้งแต่รับรถจนถึงส่งมอบ เราให้ความสำคัญทั้งรถและเจ้าของรถครับ เดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์ลูกค้าที่เข้ามารับบริการกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่เข้ามารับบริการมาจากไหนครับ
มาจากกรมป่าไม้ครับ
อ๋อ ใช้รถรุ่นอะไรอยู่ครับ
ปัจจุบันใช้กระบะ Vivo 4 Wheel ครับ
แล้วเข้าบริการที่นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ใช้บริการเป็นประจำครับ พนักงานบริการดีใส่ใจยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ช่างมืออาชีพครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านจากใจโตโยต้ากรุงไทยสาขาเกษตรยินดีให้บริการครับ